สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีครับ
ะ
ครับ
เป็นไงบ้างคะสองหนุ่มวันนี้มาร่วมงานกับ BTRIUM
ก็เรียกว่าสนุกสนาน
ผมก็
เพราะว่าเราก็มีได้พูดแบบเป็นข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องแบบ beauty item ด้วย แล้วก็มีเล่นเกมด้วย ก็เลยรู้สึกว่าแบบหลากหลายดีครับแล้วก็สนุกสนานมาก
ใช่ ครับก็ได้มาร่วมงานอีเวนต์กับไดฟ์ครับผมก็อย่างที่พี่ฮาร์ทบอกมีเล่นเกมมีพูดคุยอะไรก็สนุกดีครับ
ก็ในฐานะที่เราเป็นตัวแทนแบบเด็กรุ่นใหม่เป็นแบบ
อืม
beauty trend อะไรอย่างเงี้ย
อืมฮึ
ก็มีการพูดคุยเรื่องเขาเรียกว่าอะไรนะการดูแลตัวเอง
อืม
อ่า
อ่ะไหนล องพูดอีกครั้งนึงได้ไหมคะว่าเรามีวิธีการดูแลตัวเองยังไงบ้าง
ก็สำหรับผมก็สิ่งที่ให้ความสำคัญก็คือการพักผ่อน
อืมฮึ
ครับผมถึงแม้ว่า
พักผ่อนวันละ8 แก้วหรือเปล่า
อาจจะไม่ได้พักผ่อนวันละ8
พักผ่อนวันละ8 แก้ว
แก้วขนาดนั้นแต่ว่าก็
กินข้าวให้ครบ 8 ชั่วโมง
ถ้ามีโอกาสเนี่ยก็อยากจะพักผ่อนให้ได้มากที่สุดครับผม
ครับ ถ้ามีโอกาสเลยนะ
ถ้ามีโอกาส
อ่ะละคะล่ะคะ
ของฮาร์ทก็เป็นเรื่องของ การ clean หน้าบ้างละกันครับสมมติว่าเราแบบไปทำงานมี makeup บ่อยๆแต่งหน้าบ่อยเนี่ยก็แบบ
อืม แต่งหน้าบ่อย
clean หน้าให้สะอาดแล้วก็พักผ่อนเพียงพอกินน้ำให้ครบ8 ชั่วโมง
นะกินน้ำไปครบ8 ชั่วโมง
<laughs> ก็แบบเป็นการดูแลตัวเอง แล้วก็จริงๆเหมือนมีที่พี่แจ๊คพูดถึงเรื่องแบบเทรนด์เรื่องของการรักโลกอะไรเงี้ยก็
อืม
รู้สึกว่าเออฮาร์ทชอบแบบชอบแนวคิดนี้มากเพราะว่าแบบในยุคนี้ก็แบบเทรนด์เรื่องสุขภาพเรื่องรักโลกก็กำลังมา แล้วพอเอามาประยุกต์ใช้กับ
บิวตี้
beauty item เนี่ยก็รู้สึกว่าเออน่าสนใจแล้วก็แบบเจ๋งดีใช่แบบอย่างเช่นแบบการใช้ลิปสติกในแบบตำแหน่งอื่น หรือว่าใช้ได้ทั้งปลายทั้งด้ามอะไรเงี้ยรู้สึกว่าน่าสนใจ
พูดถึง item ถ้าบอกว่าเรื่องลิปสติกนะเราแบบมีการแชร์เคล็ดลับไหมว่า เวลาทาอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยให้แฟนคลับเราแบบ
อืม
อ่า
ของเราว่า
เอามองตรงตรงเลยครับ
ผม อ๋อครับผม ก็เวลาผมใช้เนี่ยก็คือก็จะ cushion อะไรก็ลงไปก่อนใช่ไหมครับแล้วก็ทาลิปแต่ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเราทาเยอะเกินไปเนี่ยลิปเยอะเกินไปผมก็จะแบบโอเคแต่ออกแล้วก็เอามาแตะตรงจมูกบ้างตรงโหนกแก้มบ้างให้มันแบบมันมีสีหน่อยครับผม
อืม อ่า ส่วนฮาร์ทก็ใช้ของเพื่อน ใช้ของเพื่อนดีสุดแล้วครับ
โอเค
อืม
รักโลกเลย
กำลังจะถามเลยว่าช้อปปิ้งเครื่องสำอางบ่อยไหม
<laughs>
ปกติเราช้อปปิ้งกันบ่อยไหมเรื่องแบบว่า skincare หรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็
ก็อ่ะ
ถ้าหมดก็ซื้อ
ทั้งหมด
ของฮาร์ทเครื่องสำอางก็ไม่บ่อยเท่าไหร่แต่ว่าถ้าพวกแบบ
เออ
มาร์กหน้าหรือว่าแบบสกินแคร์น้ำหอมอะไรเงี้ยของฮาร์ทบ่อยมาก ใช่เพราะว่าชอบเป็นคนชอบน้ำหอม
อืม อืม
อ่ะงั้นก็เดี๋ยวให้เราฝากงานวันนี้หน่อยค่ะให้แฟนๆมาช้อปปิ้งอะไรเลยนะ
ครับผมก็งานอีเวนต์นะครับของ BTRIUM ASIAN BEAUTY FEST 2025 ก็ฝากด้วยงานมีถึงวันที่
ครับ
22 มิถุนายนแต่ว่ามีส่วนลดมีโปรโมชั่นพิเศษด้วยแต่ว่าถ้าเกิดใครที่มางานแบบใน
ครับผม ใช่ ไม่ทันในเกมนี้ไม่ทัน
ยังไม่ทันเนี่ย ก็สามารถเข้าได้ที่ BTRIUM ทุกสาขานะครับถึงวันที่
ครับ
22 กรกฎาคมครับ
ใช่ครับ
อ่ะมาพูดถึงผลงานของเราบ้างค่ะ
อืม
ครับ
เป็นยังไงบ้างช่วงนี้
พรุ่งนี้ สบายดีครับ
<laughs>
เราพูดถึงอัลบั้มหน่อยอัลบั้ม
อัลบั้ม
ที่ผ่านมา
ครับผม ก็เรียกว่าอัลบั้มของเราเหมือนเป็น รวบรวม ที่ผ่านมา1 ปีเป็นแบบ
อืม
เพลงในอัลบั้มทั้งหมด8เพลงครับเป็นอัลบั้มชื่อว่า Because of You I Shine ครับผมก็มีคอนเซปต์ ไปเน็ก
มีคอนเซ็ปต์เป็นเรื่องของเราโหที่พูดหลายรอบแล้วพูดได้แล้ว
<laughs> นึกว่าช่
ตัวชายนะครับผมในชื่อของเราเราเอามาเล่นกับแบบว่าไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนเราจะทำอะไรเราจะเป็นใครก็ตามแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีแรง
ำอืม
support กำลังใจจากคนแล้วก็ชายได้มันเลยออกมาเป็นสองคอนเซ็ปต์ที่เป็นทั้ง day แล้วก็ night พูดง่ายๆ day night ใช่ก็อัลบั้มนี้เหมือนกับเป็นของขวัญแล้วกันที่แบบ
อืม อืม
wrap up ทุกๆอย่างที่เราอยากจะสื่อสารกับแฟนๆออกมาเนี่ยเป็น อัลบั้มนี้ให้ทุกคนได้ฟังกัน
ใช่ครับก็ในลุคเราก็จะมีแบบ เป็นลุคที่เป็นเด็ก ทั่วไปใช้ชีวิตซนๆหลังเลิกเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับกับลุคที่เราเป็นแบบ
อืม
มันมีการแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
จริงจังขึ้นมาหน่อย
จริงจังขึ้นมามีการแบบ
เป็นศิลปิน
grooming เออมี grooming ขึ้นมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่เป็นสองลุค
แล้วก็ได้ข่าวว่ามีการเดินสายโปรโมทแล้วด้วยเป็นยังไง
ใช่ใช่
ใช่ครับ
บ้างคะ feedback การตอบรับจากแฟนๆ
อืม
วันนั้น
ผมสนุกมากวันนั้นอ่ะ
วันนั้นก็รู้สึกเหมือนกับว่า
สนุกยังไง
<laughs> ก็ได้มีแบบมีไปพูดคุยกับสื่อต่างๆ แล้วก็แบบ มีการเล่นเกมหรือร้องเพลงก็รู้สึกว่าเออสนุกดีครับ
ครับผม ได้เจอแฟนๆแล้วก็อาจจะไม่ค่อยได้เดินสายโปรโมทสองคนกันมาสักพักหนึ่งแล้วครับผมก็
ใช่ใช่
รวมกันก็มันดี
ครับคนเยอะดี
อย่างนี้มันมีอัลบั้มแรกแล้วมันก็ต้องมีอัลบั้มต่อไปอีกล่ะ
Of course yeah
เอ้ ย yes
ก็ผลงานในอนาคตของผมก็เป็นศิลปินเนาะก็ต้องทำเพลง
ใช่
ครับผมก็มีออกมาแน่นอนครับผมก็อยากจะให้ทุกคนติดตามผลงานเพลงของเราในอนาคตต่อไปนะครับ
<laughs> ครับผม อืม
คือมีแผนแล้วใช่ไหมคะ
อุ๊ย ไปไกลเกินกว่าแพนแล้วครับ
ได้แค่ไหน
มีแผนแล้วครับก็มีแผนแล้วอย่างมีแผนผมมีแผนเลยอย่างเช่นแบบสักวันที่6
ตำรวจบินก่อน
ธันวาผมว่าจะจัด คอนเสิร์ตอะไรอย่างนี้
อืม
6 ธันวา
แล้วก็บอกไปเลย
เป็นใช้คำว่าอะไรอ่ะ
เป็น
birthday เหรอ
Happy Birthday ครับผมเหมือนปีที่แล้วครับปีนี้แล้วก็จัดอีกแต่ว่าจัด2วันเลย
Happy Birthday ใช่ครับ 2 วันครับ
เป็นยังไงบ้างคะบอสลีไหนลองพูดถึงงานนี้ซิ spoil นิดนึง
งานของ Happy Birthday
ใช่พี่ให้พูดล่วงหน้าเลยลูก
เอาจริงๆเลยนะพี่ <laughs> ผมไม่รู้
คือมี plan ไว้แล้วแต่ว่า
plan มีแค่ plan
ใช่มีแค่ plan แต่ว่าเราแบบเราต้องโฟกัสงานที่กำลังจะเกิดขึ้นก่อน
ใช่ใช่
ใช่อ๋อใช่เพราะว่า งานที่กำลังจะเกิดขึ้นคือเราจะได้ไปญี่ปุ่น
ใช่
ใช่ใช่
ใช่
ครับผม
ใช่ครับ
มี fan meet
ใช่ครับมีแฟน
ครับ
รายละเอียดออกแล้วไหนเราอวยพรให้แฟนคลับของเราให้ได้สิ
นี้
ครับก็สำหรับแฟนมีตที่ญี่ปุ่นสำหรับนิฮงจินทุกคนนะครับอยากจะก็เป็นครั้งแรกของเราที่ญี่ปุ่นไม
อันนี้ห้องจริง อืม่
รู้ว่า มันจะเป็นยังไงก็รู้สึกตื่นเต้นมากเป็นภาษาไม่ใช่ภาษาพ่อภาษาแม่ด้วยไม่ใช่ภาษาอังกฤษด้วยก็อยากจะให้แฟนๆชาวญี่ปุ่นทุกคนนะครับโหถ้าพูดภาษาไทยไปเขาจะเข้าใจไหมเอาเป็นว่าเดี๋ยวขึ้นซับให้นะ
ใช่ครับ ก็ตื่นเต้น <laughs> ใช่ ขึ้น
สร้างงานอีก
ใครสักคน
ก็ อยากจะให้ทุกคนมาร่วมงาน
<laughs> อ่าฮะ
ผมแล้วก็พวกเราจะตั้งใจทำให้เต็มที่ครับผมรอเจอทุกคน
ใช่ครับ ครับผม
นอกจาก fan meet แล้วก็ยังมีSummer Sonic
ใช่ครับผม
ใช่ครับ Summer Sonic
ก็รู้สึกว่า Summer Sonic จะเป็นหลังจาก fan meet
ใช่ใช่
ของเราครับผมก็ที่ทำ
ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของพวกเรามากๆแล้วกันครับเพราะว่าอย่างเราก็มีไป ถ่ายรายการที่ญี่ปุ่นใช่ไหม
อ๋อใช่เราไปมี Buzzing Japan ครับผม
อ๋อโอเค เราไปถ่ายรายการที่ญี่ปุ่นมาด้วยแล้วก็รู้สึกว่าเออเป็นประเทศอีกหนึ่งประเทศที่เรารู้สึกว่าชอบมากๆแล้วผู้คนก็แบบ nice มากๆก็เลยรู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้มีโอกาสที่ไปโชว์ในงาน Summer Sonic ที่ประเทศญี่ปุ่นครับ
เรามีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะกับสองงาน
อืม
ก็ได้มีการเลือกเตรียมเพลงเตรียมโชว์ที่จะทำแล้วก็มีโชว์พิเศษเพลงพิเศษอะไรไว้แล้วครับผมมีการคุยแล้วก็เริ่มลงไปในรายส่วนของรายละเอียดแล้ว
อ่าใช่ ใช่ก็หวังว่าคนที่มาร่วมงานเดี๋ยวน่าจะชอบครับ
เอ้าอย่างนี้เราไปต่างประเทศนะคะจะมีแบบเซอร์ไพรส์ร้องเพลง ภาษาบ้านเขาหรือเปล่า
อืม
เออ ครับผม
จ้ารุ่น
ครับผม
แปลว่า
แปลว่าอาจจะ
เอ้ยก็ชอบตก
ก็มีก็คิดว่าคงจะมีบ้างอืม
ก็รอให้แฟนๆติดตาม
ใช่
ครับ
มาลองพูดถึงเพลงใหม่กันบ้างดีกว่า
อืมอืม
spoil ยังไม่มี
อ่า
ไม่จริงเราต้องพูดถึงในอนาคตไง
ก็เอออตามไปด้วยนะเมื่อกี้
เออเอออเออเอออไปอย่างนั้นแหละ
ในอนาคตยังไงเราก็ต้องมีอยู่แล้ว
เอออไปอย่างนั้นแหละ
ถามเพื่อ
อ๋อเพื่อ
เพื่อไปเลย
โอ้ใจหายวาบเมื่อกี้
มามีแผนเพลงใหม่ยังไงบ้าง
เราจะมี plan ไหม
อ่า
เออเร็วๆนี้หรือเปล่า
นะครับก็จริงเรามีเตรียมตัวไว้อยู่แล้วแน่นอนครับว่า ในอนาคตต่อไปเราจะทำเพลงหรือว่าจะทำซิงเกิลใหม่ๆออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับใช่
อืม ก็บอกบอกนิดหน่อยแล้วกันนะครับว่าซิงเกิลหนึ่งของพวกเราเนี่ยก็ไปได้ไกลระดับหนึ่งแล้ว
อย่างราบรื่น
ครับผมก็ถ่าย MV ครับ
อุ้ยเอางี้เลยเหรอ
ผมคิดว่าหลายคนก็คงรู้แหละ
<laughs>
ครับ
ก็เป็นสนุกสนุกดีครับ
อืม
เป็นอะไรใหม่
ครับ
อันนี้คือ spoil แล้ว
เออ
บอกแล้วครับอันนี้คือพี่ถามมาแค่นี้ผมบอกเท่านี้เลย
ๆ ว่าอธิบายไปก่อนเลย
อ๋อมีคำถามจากทางบ้านมาว่าทำไมขึ้นไปร่วมงานแฟชั่นวีค
ครับผม อืม
อ๋อครับก็มีผมอีมแล้วก็ไทยไปปารีสแฟชั่นวีค
อ๋อกำลังจะไปกำลัง
กำลังจะ
กำลังจะไปครับผม
จะไป
จริงตื่นเต้นก็วันที่รู้ก็แบบ ไม่คิดว่ามันจะมาได้แบบ ไวขนาดนี้เพราะว่าเพิ่งเดย์มายังไม่ถึง2 ปีเลยก็รู้สึกขอบคุณทาง MINT Magazine ที่แบบว่าให้โอกาสได้พาไปแล้วก็ขอบคุณทางแบรนด์ที่
อืม
เดี๋ยวทุกคนก็คงจะรู้ว่าคือแบรนด์อะไร
เออ
ที่ให้โอกาส จริงนะสำหรับผมอะที่ตอนนี้กำลังเตรียมตัวอยู่เลยก็คือเรื่องของภาษา เพราะว่า
อืม
จริงก็บอกตรงๆว่าเราสามคนที่ไปเนี่ยภาษาไม่ได้แข็งแรงมากก็เลยรู้สึกว่า
อืม
คือไปงานแฟชั่นอะผมคิดว่าใช้เรื่องของ แบบ instinct ความแบบ sense หรือว่าแบบความเป็นตัวเองในการแบบ
ใน instinct ความเป็นตัวเอง present
express หรือ present สิ่งที่เราอยากจะพูดออกมา แต่ว่าสิ่งที่อยากจะพูดออกมาให้ดีเนี่ย มันมีกึ่งกลางในเรื่องของภาษาอยู่ ก็เลยรู้สึกว่าน่าจะต้องทำให้ดีเพื่อที่จะ
เป็น
present ออกมาได้
ผม you deserve it bro
เดี๋ยว thank you
<laughs>
สุดท้ายนี้ค่ะขอลองฝากผลงานของเรา รวมถึงลองอวยพรเขาเรียกอะไรนะมีคาถากดบัตรนะของเราที่ญี่ปุ่นแล้วก็ยังไง
หากดบัตร
อ๋อ อ่า
เอาไปทีละอย่างไหมเรามาฝากผลงานก่อน
อ่ะ เอางานก่อน
อ่ะ
ก็มีเร็วๆนี้นะครับ เออไม่ ก็ต้องบอกว่า <laughs> อัลบั้ม
อืม
แรกของเรานะครับคือ How to Be Shy ก็ขอฝากไว้ให้กับทุกคนด้วยตอนนี้มี pre-order มีอะไรต่างๆ
ใช่ครับผมทาดาเมิร์ช
ครับผมแล้วก็มี Summer Sonic มี fan meet ที่ญี่ปุ่นมี Happy Birthday แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมี
อืม งานชู บิดงาน
Music Fest ของไทยก็มี Cat T-shirt แล้วก็
Music Fest ต่างๆใช่ครับ
Mix Pop ด้วยครับ ฝากทุกงานเลย
ผมก็ขายเสื้อด้วยครับขายเสื้อ
ครับ
ผลงานเพลงต่อๆไปครับผมก็ ฝาก
แปลนไกลๆไงเราฝากต่อ
ในอีก ไม่รู้
ฝากยาว
ครับผมก็ฝากผลงานเพลงในอนาคตด้วยครับ
ครับผม
โอเคต้นฝากคาถากดบัตร
คาถากดบัตร
มีไหมมีไหม
พี่ฮาร์ทผมรู้ว่าพี่คิดได้
เอาจริงว่าคาถากดบัตรเหรอ ผมไม่เคยกดบัตรซะด้วยสิ แต่ว่า ทุกคนพนมมือนะครับ
ๆเอาไป
ว่าตามผม การกดบัตร
การกดบัตร
เป็นสิ่ง
เป็นสิ่ง
ที่
ไม่ต้องบินให้สูงอย่างไกลเขา
ให้สูงอย่าฮะ
ครับผม
ตัวใครตัวมันครับทุกคน
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ